โอ้เงียบๆมีรับเสด็จไหมพี่
ไม่มีครับเสด็จตอนนี้ไม่มีของเลย
เฮ้ยถ้าถ้ามีซื้อไว้ให้หน่อยนะ
เดี๋ยวจัดให้
ช่วงนี้อยากได้อยากได้มีลูกค้าสั่งอยู่
เดี๋ยวจัดให้
โอเคไปนะพี่เก็บไว้ด้วยนะ
เออเออ
One hour later.
สวัสดีครับพี่
เออครับ
มีรับเสด็จแบ่งบ้างไหมอะพี่
ไม่มีเลยครับตอนนี้ของหมดเลยครับผม
ถ้าเกิดมีซื้อเก็บไว้ให้ผมหน่อยนะครับพี่
ได้ครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
Two hours later.
สวัสดีครับพี่
ครับ
พี่มีเหรียญรับเสด็จไหมครับ
โอ้ไม่มีของเลยครับพี่
อืมถ้ามีพี่หาไว้ให้ผมด้วยนะ
ได้ครับผมได้ละ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ทำไมถามหากันเยอะจังวะ
Three hours later.
พี่
ครับผม
มีเหรียญรับเสด็จเข้ามาพี่สามสิบเหรียญพี่รับเช่าไหมครับ
อือหือ
เอาเหรียญละพันสองพี่
แพงอะไรอะครับ
สวยพี่
อืมก็สวยนะสวยหมดด้วยแปดร้อยแล้วกัน
อืมเอากลมๆไปพี่พันแล้วกัน
กี่เหรียญเนี่ย
สามสิบสามหมื่นพอดีอะ
เอ้าซื้อดิซื้อให้ไปขอโทษ
โอเคพี่
เรื่องแค่นี้เรื่องเล็กเนี่ย สามหมื่นนะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ครับพี่
ขอบคุณมากน้องชาย
ครับพี่ขอบคุณครับ
ยินดีรับเช่านะครับ
ครับผม
A few moments later.
อ่ะพี่ค่าทำงานคนละพัน
หวานเจี๊ยบ
ที่เหลือคนละครึ่งผมกับพี่
เป็นไงพี่บอกแล้วไอ้อ้วนเนี่ยหลอกง่าย
หวานเจี๊ยบ